คนฆ่าเพื่อนอยู่ในทีมนี้
ไม่รู้เขา ขึ้นต้นด้วยตัวเอ็มอ่ะ
น่าจะชื่อม่อนนะ
อืมต้องระวังเป็นพิเศษ
ข้าวโพด
เอารู้ป่าวว่าการจุกอะไรการจุกที่ดีที่สุด
ไม่รู้
บ้านใหญ่บ้านใหญ่มีไหมอุ้ยเหี้ย
กำลังคิดว่าอะไรวะอุ้ย
เรียกว่าลากใส่เพื่อน
ซีโนไว้ว่ะ
โอ้ยตัวเหี้ยนี่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาไปเดี๋ยวเก็บรูบิก
เออ
ผมปั่นบ้านเล็กนะ
จังหวะนี้ต้องต้องโชว์
เอาไอ้เหี้ย
วิ่งล้อแมป
เซรูบิกแล้ว
ขอบแมปดีกว่า
มัน
ด่านนี้เอาเป็นคอกวัวเป็นขวาล่างนะ
มันน่าจะอยู่ฝั่ง
ทราบทราบ
เฮ้ยมันมันมันไปมันไปมันไป มันมาหาผม
โอ้ยเหี้ยเครื่องติดกันน่าเกลียดมากใกล้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ตรงตรงนั้นตรงเสาไอ้ซ้ายบนน่ะเหรอไม่ไม่ใช่เสาไอ้ตรง
แป๊บนึงดูแมปก่อน
รูบิกใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสาตรงรูบิกอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงเครื่องตรงรูบิกใช่ไหมที่ติดกัน
ไม่ใช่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 ก่อนถึงรูบิกอะตรงรถเครน
สวย
โอ้โห
แล้วมันทำไมมันถึงมาเอากูนี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่ผม ผมปั่น
เอาตีว่าวไปก่อนนะน้อง
ซีซีทำไมเล่นเล่นยากนะถ้าคนถ้าคนแบบเล่นเก่งนี่แบบน่ากลัวนะ
เอาเอาเอาติดบล็อกไอ้เหี้ย
เครื่องเครื่องติดกันอยู่ตรงไหนครับ
ตรงใกล้อาตรงรถเครนนะฮะ
ผมเล่นบ้านเล็กนะ ผมเล่นบ้านเล็กนะ ผมเล่นบ้านเล็กนะ
เคนตรงตรงรถเคนที่ผมเห็นสามเอ้ยเห็นเออเห็นสาม
มันมี
ใช่ใช่ตรงที่รีเบคก้าปั่นอยู่อะ
เครื่องเลย
ไปไปปั่นก่อนเลยไปปั่นก่อนเลยรถเคลียร์
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นปั่นปั่นอยู่ตรงกองฟางรถเคนอะแล้วก็ไร่ข้าวโพดที่หนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
ให้หายก่อน
ผมปั่นไล่ข้าวโพดใกล้บ้านเล็กเนี่ย
เราวนบ้านเล็ก
มันจะล้มนะ
สเปค คุณตั้ม
อุ้ย เจอกันจ้า
คุณอ้ำตั้มอะไรอะ
นั่นแหละคล้ายกันต่อเต่า
ไม่คล้ายนะ
ฆาตกรเจอผมฆาตกรเจอผม
อุ้ยอะไรวะปวดหัวติดคำสาป
มัน มันมีนี่นะ
วิ่งไปผมวิ่งไปตรงเล้าหมูวิ่งเล้าหมู
มันมีอันนี้นะ มันมีไอ้ไม่รู้ตัว
โอ้ชิบหาย
โดน พอโดน skill อะ
ของเล่นเหรออ๋อมันไม่ใช่ add-on
ใช่
เอาไม่ใช่ add-on นี่หว่า
ฮิสทีเรียโอ้ขอโทษที่ลากมาขอโทษที่ลากมา
แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ยฆาตกรหลายใจนี่หว่า
ไม่ขอหายใจ
ผมปั่นซ้ำต่อให้ปั่นซ้ำต่อให้โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเดินยัดมาเลย
พี่ฮิวผมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บ
อยู่ไหน
เดดล็อก
เดี๋ยวผมไปเก็บรูบิกเองมีใครเก็บรูบิกปะ
ไม่ ไม่ฮิวผมก่อนเหรอ
อ๋อโดนเหรอโอ้โหแล้วเจ็บสามทองสี่สิบหก
เมียดออนซะด้วย
ไอ้นี่มันคือโทเทมไฟใช่ไหม
ผมลากเข้าบ้านฟ้า
อุ้ยอะไรวะปวดหัวเป็นอะไรวะ
อ๋อ ไอไอเซต perk ที่จานเจเล่นแน่เลย ไป พี่อยู่ไหนอะ พี่เล่นอยู่ไหนอะ
บ้านฟ้า
เฮ้ยมีสวิตช์เหรอ
บ้านฟ้าเหรอ
มีมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านเล็ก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 เอ้ามันเดินผ่านผมไปไม่เห็นผม
มาหาผมมาหาผมมาหาผม
หลุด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 
ออกบ้านเล็กออกบ้านเล็ก
มันไปเครื่องมันไปเครื่อง มันไปเครื่อง ไปเครื่อง ไปเครื่อง ไปเครื่อง
ผมไปแก้รูบิกผมไปแก้รูบิก
เดี๋ยวผมผมแก้รูบิกเองเอ้า
ไม่ต้องไม่ต้องเขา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 อยู่ใกล้
เอฟจะไปเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวปั่นใกล้ๆรถเคนแล้วกันตรงเนินรถเคนนะ
ผมมาแล้ว แล้วมันไปไหนแล้ววะ
เอฟเอฟมันมันไปมันไปมันไปรูบิกมันเอามันเอามันเอาตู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 
มี add-on แก้รูบิกช้า
โดนก่อนหนึ่งที
น่าจะ add-on เหลือง
บ้านเล็ก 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 เอ้า
เฮ้ย
มีฮิสตอเรีย
มันมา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 
ไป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  เอ้าล้มเลยเหรอ
ล้มเลยล้มเลยล้มฮอปเซฟ
อ่าแมทเทพร่างกลางผมลงไม้ไปแล้วนะ
มันมันมันเล็กลงมาไปแล้วนะ
ฮะน้อง
บ้านเล็กไปแล้ว
ท็อป
เออถ้าเกิดจะเล่นก็เล่นเล้าหมูแล้วกัน
เฮ้ยโอ้โห
แย่แล้วพื้นที่ save กูไปละ
นิดเดียว
ท็อปไม่ดูหน้าต่างหน่อยเหรอวันเล็กอะ
ไม่โดดไม่ได้เพื่อนมันชุลมุน
เอ้า มันไม่บอดวะ มานี่ไอ้น้อง
ช้าไป
ผมปั่นอยู่เนิน บนกลาง
หลุดไหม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 จะหลุดไหม
เฮ้ยเหมือนจะหลุดสองที่หลุด
หลุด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  หลุดเกมไปเลย
หลุด
เอ้ย
สวยสวยไป
ไปแล้ว
หลุดสวย
ไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปเก็บรูบิกให้
เข้าไปแล้ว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 
ปั่นเครื่องเสร็จก่อน
หลุดนะหลุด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 
อยู่กับผมจ้า เอ้ายังจะตีกูโดนอีกหน่อยอีดอกนี้
ใครก็ได้มาฮิวผมที
เหลือแต่เครื่องขอบแมปนะ
ผม ผมแตกอุ้ย
อ่าเดดล็อก
เดี๋ยวเพิ่งไปไหน
ไม่โดน
เดดล็อก
ไอตัวนี้มันสายโลกไอตัวนี้มันสายโลก
ฮิวให้ผมหน่อย
รู้อยู่ตรงไหนผมไปส่องไฟให้
ไอไอไอบ้านเล็กตรงตรงบ้านเล็กพี่ตรงบ้านเล็กไอตรงแมสที่มันไม้หายไปแล้วอะ
โอเคแมทเทพใช่ปะ
ไม่แล้วแล้วแล้วไอ้สถานะไม่รู้นี่มันทำอะไรได้
สถานะไม่รู้ตัว
ใช่น่าทำอะไรได้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงหัวใจ
มันหันหน้าไฟฝั่งเข้ากำแพงอะสิ
แกรู้เลยคน
โอ้โหไม่ได้ น่าจะบอกว่าถ้ามันล้มมันล้มโลงนะไม่ทันแล้ว
แค่บอกว่าไม้บ้านเล็กไป
ผมจะแก้ตรงนี้แก้ตรงเนี้ยเดี๋ยวแก้ตรงนี้แหละ
แค่อย่างนี้เลยเหรอแค่อย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละอืมไม่มีใครรู้
แต่ผมรู้
เดี๋ยวรีเบคก้าช่วยไหม
ช่วย
ให้รีเบคก้าช่วย
ผมยังไม่ตกสักเฟสเลย
มามามาไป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  กูใส่หมดเอ้า อีหยังวะนะ
เอา เอาไม่โดนนั่นอะ
อะไรวะนะกูให้ตีทีนึงอะ
เฮ้ยยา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 
ใจดีไง
ไม่ใช่เวลา
ล้มขึ้นมานี่ฮานะ
ผมใจดี
ใจดีแต่มันไล่คุณแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยติดติดกำแพง
ไม่ไม่ค่อยชอบสถานะไอ้ติดไม่ใช่ไม่ชอบสถานะทนทานเท่าไหร่ พอโดนแล้วมัน
แล้วกูเปไปหมดไม่สนลูกใคร
บิดแล้วด้วยสวยแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่ช่วยผมด้วยผมล้มมันโล่งเกิน
โอ้โหแล้วใครติดเครื่องนั้นมันอะ
ตรงตรงเครื่องเสร็จตรงเครื่องเสร็จ
ทำไมทำไมพอเครื่อง
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสอง
สวิตช์เหรอ
กูไปขอบแมป
เราสองเราสองเราสองเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแทงหลังมีแทงหลังมีแทงหลังครับมีแทงหลัง
มีทางหลัง
ทำหลัง
โดนโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ฮิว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 ไหนฮิวไหนอยู่ไหนอะ
เชื่อใจ
เมื่อกี้ไปไหนละ
เอ้ยบ้านบ้านมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กเดี๋ยวอยู่ให้
อยู่ข้างบน
โอ้ยกูล้มอีกแล้วอุ้ย
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปแก้รูบิกก่อน
โง่
ผมผมอยู่ข้างหลังอะไม่ฮิวหน่อยฮิวหน่อยได้ปะ
เฮ้ยพี่หลบนะหลบนะหลบนะ
เดี๋ยวไปแก้รูบิกนะ
อยู่ใน
แล้วผมล้มหมดไม่สนลูกใคร
นี่ลงผลไปสนลูกไข่
อาจารย์ไม่อุ้มอ่ะ
โอ้ยเฮียแม่งรู้
อ้าวเดี๋ยวอุ้มเลยเหรอ
มันรู้แม่งเอ้ย
แก้รูบิก
ทำไมมันอุ้มจังอ่ะ ถ้าปั่น
แก้รูบิกอยู่
เครื่องที่เขาปั่นอยู่ล่าสุดอยู่ตรงไหน
แก้รูบิกพลาด
มันไม่มีมันไม่มีอะไรให้เล่นเลยมันโล่งมากเลยฝั่งเนี้ย
โอเค ผมแก้ไปแล้ว
ท็อปท็อปเครื่อง
ฮะ
ฝั่ง
ท็อปปั่นล่าสุดอยู่ตรง
มันเห็นไหมเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ย
มันเห็นนะมันตรงดิ่งนั้น
มันเห็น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 
เดี๋ยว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 ไปขอครับ
โอ้ยเชี่ยวนอยู่บ้านเล็กวนอยู่บ้านเล็ก
เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนเดี๋ยว
ช่วยได้ช่วยได้
มันไม่มี
ผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน
ฝั่งไอ้แถบแถบฝั่งนี้ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะพี่หมดแล้ว
ฆาตกร วิ่งกลับไปฆาตกรวิ่งกลับไป
ท็อปเครื่องที่มึงปั่นทิ้งไว้อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้ไม่รู้เชี่ยอะไรแล้ว
โอ้โห มึงปั่นไปห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ปั่นปั่นไปแค่เครื่องเดียว
เอาแบบ
ผมมีอะดรีนาลีนนะขอด่วน
ฆาตกรอยู่บ้านเล็กและตอนนี้ผมไม่มีไม้ซึ่งผมคาดว่าผมน่าจะล้ม
ๆไปไปกับผมหน่อยไปกับผมหน่อยมาฮิวมาฮิวตรงนี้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 
ฮิวฮิวฮิว ฮิวก่อนปะ
ผมปั่นอยู่รถเคนขวาล่าง
ใครปั่นได้หกห้าสิบหกสิบผมไม่ได้ปั่น
ไม่ใช่เหรอใครปั่น
ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมมีผมโดนแขวนอยู่คนเดียววะ
แขวนห้องล่างแขวนห้องล่าง
กู
ห้องวีเหรอ
ห้องวีห้องวี
ไม่รู้แล้ว
โอ้ย
ถ้าถ้ามันเฝ้าก็รีบกูปั่น
โอ้ขอขอไม่ลึกเท่าไหร่
เขาเฝ้าปะ
ไม่ฟังไม่ฟังขึ้นไป
เซตโอเคเฮ้ยเดี๋ยว
พี่ไปปั่นเพื่อนเพื่อนปั่นอยู่อยู่ไหนนะพี่พี่อยู่ไหน
ไอ้นี่นี่ตรงตรงตรงนี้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 
ขวาล่างขวาล่าง
ตรงฟางตรงฟางตรงฟางตรงนี้
ข้อหมู ข้อหมูเป็นซ้ายล่างข้อหมูเป็นซ้าย
โอ้โหเหลือศูนย์
เดี๋ยวผมจะมา
โอ้แล้วคุณม่อนโดนมาแล้ว
นี่เพื่อน พี่ไอพี่คนนึงเขาปั่นอยู่ไง
เดี๋ยวใครได้ไปไปช่วยที
จะเสร็จแล้วผม
เหมือนฆาตกรอยู่ด้านบนอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผมขวาล่าง
คุณ
ไล่ใช่ไหมพี่
ผมล้ม
คุณอ้ำไปช่วยหน่อย
มาแล้วจ้า
อยู่เครื่องผมจะล้มนะบอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไรเฟสแรกพี่
ฮิวเลยไหม
ฮิวเลยเหรอ
แล้วแต่ความประสงค์
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่อยู่กับผมโอ้โหมันเดินยับมาแล้วผมล้ม
เล่นเล่นเล่น แล้วรูบิกมีใครจะไปแก้ป่ะเนี่ยถ้าไม่มีผมจะได้ไปแก้
ไม่มีหรอกเพราะผมฮิวกันอยู่
ไม่น่าเอาไม้เลย
งั้นผมไปแก้
ไอ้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 ตรงไอ้ตรงหูล้มนี่มีไม้สามแผ่นเลยนะบอกกันเล่นได้เล่นได้ยาว
ทราบทราบ
เล่นเล่นมาเล่นมาโดนโซ่ไปครั้งเดียวเองเอ้าเอ้ามีอยู่สองเครื่องตรงนี้
ๆแขวนแขวนแขวน ลงลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
พี่พี่ลงก่อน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 
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวแก้รูบิกแป๊บนึงรูบิกนี่ไม่เหมือนรูบิกทั่วไป
ท็อปท็อปเออไม่มาท็อปท็อปแก้ไปก่อน
น่าจะเป็นลูบิกนะผมว่า
ผมกำลังขึ้นไปช่วย
I came
You open you open I can I
โอเค ไปอยู่เลย
มาฮิวหน่อยฮิวหน่อยลุมลุมฮิวสองคนลุมฮิวสองคนเออไปปั่นสามเลย
can โดนไปหนึ่ง step
ลุมชักลุมชัก
ผมลากมาบ้านเล็ก
อุ้ยอุ้ย
เนาะผมนึกว่าจะไปปั่นก่อนเล่นอยู่ไหนพี่เล่นอยู่ไหน
อืมบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
มันอยู่บ้านเล็ก โดนน่าน่าจะลงห้องวีนะ
ส่องหมดไม่สน
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
กูส่องหมดไม่สนลูกใครกูบอกเลย
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
บอสแล้วผมบอดแล้วผมบอดไงแล้วผม
เอาว่ะ เอาว่ะ
บอดหมดทุกคน
บอดไง แล้วผมบอด
เอาว่ะ
ไปใช้สองระเบิดแฟลชหนึ่ง
เอาว่ะ ใช้ไฟฉายสองทิศเอาว่ะ เมื่อกี้ที่
นึกว่ายิง
มันไล่
เท่แล้วน่ะ
เลเซอร์
มันไล่คุณโบอยู่มันไล่คุณโบอยู่คุณโบ
เอาอะไรคุณโบ
ครับฉีกไว้
โอ
เครื่องอยู่ไหนนะพี่
ผมบล็อกผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
โอเคขอบคุณมาก เดี๋ยวผมขึ้นรถเคนขึ้นรถเคน
มันไล่คุณโบต่อ
เอฟ เนียนไหม
ไป
เฮ้ยไม่เนียนโอ้โห
ฮี ฮีไว้หน่อยได้ไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฉาย
ครับครับลงข้างล่างลงข้างล่าง
ผมไปฉายผมไปฉาย โอ้โหเฮียมหันหน้าเข้ากำแพงอะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวผมฮิวก่อนวะ
ผมไม่ได้อะ
พี่พี่พี่มาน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 ี่
ไม่เป็นไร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 เฟดเฟดแรกอยู่
ต้องขอใกล้ต้องขอใกล้
ไอเครื่องจะเสร็จอยู่ไหนนะพี่
อยู่กับเขา
เครื่องจะเสร็จอยู่
อยู่กับผม
เนี่ยอยู่ตรงรถเคนเนี่ย
โอ้โหมีสามเครื่องอ่ะ
โอ้ อยู่ใกล้ๆกันเลยเหรอ
ลากเข้าบ้านฟ้า
เออเครื่องแรกอยู่ตรงกองฟางเครื่องที่สองอยู่ตรงหน้าแถวแถวหน้าประตู มั้งนะ
สี่สิบสองไปก่อน กลับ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 
ถ้าใครอยู่อยู่
เป็นไงเจ็ดสิบสองแบบไม่มองหลังโคตรเทพ
เขากลับมาเขากลับมาเขากลับมา เขากลับมาเขาขึ้นรถเคน
ดึงได้ปะดึงได้ปะ
เขาเดินไป เดินไปไหนไม่รู้
กำลังกระดึ๊บกระดึ๊บไปอยู่
เดี๋ยวฝากช่วยทีนะผมไปเก็บโรบิก
ไม่ใช่
ได้
เขาเขาเขาเดินไปทางคนที่กำลังเดินอยู่อะ เขาเดินเขาเดินเข้าแมส เขาเดินไปหาใครไม่รู้ที่ก้มอยู่ เขาเดินไปหาเปลี่ยนคนแล้ว
มันจะตกเฟสไหมเนี่ยพี่
เขาไปหาลูบิก
ไปดึงยังผมดึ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 ง
เร็วเร็วเร็วดึงเลย จะเป็นสองแล้ว
ท็อปดึงดึงแล้วฉีกไปก่อนนะฉีกไปก่อนนะ วิ่งวิ่งหนีออกไปเลย เอาเขาเอาเขา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรพี่ใช่ไหม
โอ้โห ล้มนะ
ผมต้องรีบปั่นเครื่องแล้ว
โอ้โหแล้วตรงนี้โจ้แย่จัดผมล้ม
โอ้ เครื่องโอ้โห
ล้มฟรีอีก โอ้ ไม่น่าฉีกมาตรงนี้เลย ไอ้แมส ทึบตรงนี้ไม่มีไม้แล้วอ่ะ
มีใครเอาไฟฉายไหมผมว่าผมไม่ได้ใช้เลยว่ะ
อ่าลงห้องวี ตั้งก่อนก็ได้นะ
มาเครื่องนี้แน่เลย
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เขามีเขามีอะดรีนาลีนปะ
ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์มีมีมี
เดี๋ยวผมไปรอช่วยเดี๋ยวผมไปรอช่วยเดี๋ยวผมไปรอช่วย
ผม ผมก็มีอะดรีนาลีนข้างหลังก็มียังไม่ใช้
ผมก็มี ผมมีอะดรีนาลีน
เออหน้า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 ประตูใกล้เสร็จแล้วนะ
ปั่นเลยพี่ปั่นเลยปั่นเลยมัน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 ไปทางนั้นไหมเพราะฝั่งผมไม่มา
ปั่นปั่นเสร็จเนอะปั่นเสร็จเนอะ
เสร็จแล้วเหรอ
เก้าเก้าไหมพี่
เลยเหรอ
เสร็จไหมเสร็จไหม
เก้าเก้าแล้วเก้า
เก้า
เก้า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 
เก้าแล้ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวรอเครื่องมัน
ฆาตกรมาเตามาตรงเครื่องเสร็จเติมเครื่องเติมเครื่อง
มาดึงหน่อยดึงหน่อยมาดึงหน่อยมาดึง
เออพี่รอก่อนรอก่อนเอ้า
เออ
เอาติดติดติดเอาต้องติดแล้ว
เอ้าเหี้ย
ติดติดติดเลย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 
ติดทันปะเอ้าโหอุ้ม
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเพิ่งติดเดี๋ยวเพิ่งติดใจเย็น
ไปพี่
เฟสสองแล้วจ้า
เดี๋ยวผมไปใช้แท่งหลังเดี๋ยวผมไปใช้แท่งหลังแล้วค่อยติดได้ปะผมไปดึงใช้แท่งหลังแล้วค่อยติดนะ
ได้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 
ผมผมรอผมรออยู่
ไม่ได้แทง ไม่ได้แทงหลังมานะ
รอรอเครื่อง ไม่ไม่
เอา
อยู่ไหนวะ
เขามีเขามีเขามี
เอาเอาพิสูจน์ตนไปนะ
แต่เขาทำเป็นหลอนๆ เอ้ามันอยู่ไหนอะ
แล้วมันหายหายไปไหนวะ
ฆาตกรตอนนี้กำลังไปตรงกลางตอนนี้ไปตรงบ้านเล็กเดี๋ยวจะติดเครื่องแล้วบอกถ้าเกิดจะให้ติดแล้วบอก
ติดเลยติดเลยติดเลย
มันไปแล้วพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ติดติด
เอาที่แม่ง
อย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด
รอก่อนรอก่อนรอ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รออยู่รออยู่รออยู่
แทงหลัง อุ้มไหมอุ้มไหมเอ้าไม่อุ้ม
เขาไปทางเครื่องติด
ติดติดขึ้นได้ปะติดขึ้นได้ปะติดขึ้นได้ปะ โอ้โหไม่ทันดึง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 
สวย สวยแล้วผม
ไปนะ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 
ปู
ผมล้มผมล้มผม
ไปนะ
นมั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 น
ล้มผมล้ม เฮ้ยเดี๋ยว
มันมา
มันมันไปแล้ว
มันมาหาผมเลยดิ
ฮิวฉีกมาฮิวฉีกมาฮิวก่อนฉีกมาฮิวก่อน
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันมาหาผม มันมาหาผม
ไปแล้ว
ฮิวฮิวบ้านฟ้าหน่อย
โอ้โหเหี้ย
นอกบ้านฟ้านอกบ้านฟ้า
มามา
ผมผมแว้นมากตอนเนี้ย
ผมน่าจะ ผมน่าจะแตก
เดี๋ยวผมไปหาประตูเปิด
ไปเลยพี่ไปเลยผมน่าจะไม่รอดแล้วเฮ้ยหลบนะหลบนะมานะมานะ
เฮ้ย
แปดเปอร์เซ็นต์แห่งความวิ่งไวเฮ้ยแล้วโอ้โหโซ่จะเต็มแล้วว่ะ
ตามใคร
ไม่รู้พี่ผม
ตามผม
ตามแต่ไว้ตามแต่ไว้
เอาเอาเอารูบิกรูบิก
ไม่มีใครแก้
ใครเก็บรูบิกได้เก็บ
รูบิกอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นหรอ
แกรูบิกหน่อยแกรูบิกหน่อยไม่งั้นผมจุกไม่ได้
ผมกำลังไปทางรูบิกกำลังไปทางรูบิก
กำลังวิ่งไปกำลัง ผมถึงแล้วผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
ผมลองผมลอง
โอเคโอเค
โอ้โห
เปิดประตู
เกือบล้ม โอ้โหไม่ไหวผมล้มนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ยอะไรวะปวดปวดหัวอีกแล้ว
ออกเลยออกออกได้ออกเลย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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแก้ไม่ได้
ไม่อยากทิ้งเลย
เออ
แต่จำเป็น
ไม่ไม่เฟสสองแล้วมันเฟสสองแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรคือแบบมัน
โอ้ยเยี่ยมบล็อกให้เพื่อนไม่ได้เนี่ย
มันมันมีโซ่อะผมวิ่งวนไม่ได้
พี่หลบก่อนดิ พี่หลบเดี๋ยวพี่หลบก่อนเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพอไปนะประตูอะได้ยินเสียง
ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้ ก็ให้ไปหนึ่งทีไง
ประตูอยู่ไหนวะผมก็ไม่ได้ดูเลยสักตรงนึง
เช่นกัน
ตรงที่ตรงที่เพื่อนโดนแขวนนะครับ
ประประตูอยู่ตรงผมตรงแขนเลย
หนึ่งเครื่อง โห อันนี้สองคนนี้กำลังฮิวกันอยู่
ตรงไปกับด้านขวา
ทางนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งขวาเปิดหรือยัง
ทางทางที่เพื่อนทางที่เพื่อนโดนแขวนอ่ะเสร็จแล้วผมเปิด
ได้อย่างครับ เปิดไปที่เดียว
โดน
เราทราบเดี๋ยววิ่งล้อเข้าแบบอุ้ยชิบหาย
ผมจะ
ไอ้นี่ปะ
ดีดีดีนะดีนะที่เปิดทัน
บอกว่าผม ผมจะบอกว่าผมไม่รู้ว่าพี่เพื่อนเพื่อนโดนแขวนตรงไหนไม่ได้ดู
เดี๋ยวล่างกลางล่างกลางล่างกลาง
แค่รูบิก
วิ่งจริงถ้าไม่รู้จริงๆก็วิ่งล้อขอบแมปไปก็ได้
กลางนู่นเหรอ นู่นเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตรงน่าจะตรงนั้นแหละ
ไม่ทัน เห็นรอยเท้าปะนะ
หลบหลังต้นไม้ตัวอ้วนก็หลบได้
ตรงตรงไปทางขวาตรงไปทางขวา
ไป
พี่พี่พี่ไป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 
แล้วก็ ซ้ายออกออกซ้ายตรงไหนไม่ไม่ใช่ประตูนั้นนะตัวนี้ไม่
ประตูไม่ได้เปิด
เอ้าแค่นี้เหรอ
เปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงไปตรงไปตรงตรงไปข้างหน้าโอ้โหไม่ทัน
ตรงไปตรงไป W ค้าง W ค้าง W ค้างแล้วใช้เมาส์หัน
ไปไม่ทันไปไม่น่าทัน
ไม่มีไม้ลาก่อนทุกท่าน
บอกบอก
โล่งโล่งโล่งๆพี่โล่ง
โอ้โหปาระเบิดแฟลชทำไม
อุ้มไหมไม่อุ้มไม่เอ้ยอุ้ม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  ไม่ทัน
ๆเอ้าไฟฉายหาย
ทัน
ไปวิ่ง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 
เอ๋วิ่ง
ออกแล้ว
กูวิ่งหมดไม่สนลูกใคร
ดิเอ๋ เอ๋วิ่งดิเอ๋
เสร็จเบสป่ะนะ
ไม่ทันนะสิ
ถ้าเสร็จเบสไม่ทันนะ
วิ่งแล้วเร็ว
ทันทันทัน
เฮ้ยเฮ้ยทันทันทัน วิ่ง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 
เอ้า
หายแล้ว
ไม่ทันนะ
สาม
โซ่ตรวน
ไปหลบเออนั่นแหละ
ทัน
ทันทันทัน
กันสวย
โอ้โห รู้ระทึกเหลือเกิน
แล้วไฟฉายผมหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
ผมก็สงสัยคุณวิ่งมาทำไม
อ๋อผมมาเก็บรูบิกไอสัตว์เอ้ยงงอยู่